สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมุกอีกแล้วนะคะ ใน Channel MasTerArm TV ค่ะ วันนี้นะคะนุกมุกก็จะมารับคำท้าน้องอ้ำเพื่อนนะคะ ชื่อว่าอ้ำนะคะ ก็เป็น FC ที่ได้รางวัลเอ่อแอปเปิลนะคะ รางวัลที่หนึ่งเนาะก็คือเอาสกุชชี่ลงน้ำนะคะ ก็นี่ ก็จะมีสกุชชี่ตัวนี้เป็นสกุชชี่ bun สีชมพูนะคะ slow มาก
จะมีเสียงรบกวนหน่อย
อาจจะมีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษนะคะ
เพราะว่าอันนี้หน่อย
มีเอ่อ มีคนที่แบบไม่มีมารยาทมาโยนขวดแถวนี้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ
มะเฟืองไม่ดีนะ
ก็เนี่ยเป็นโดนัทโดนัทเบรโดนะคะ
มัน
คืออีกเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่มุกรักเลยทีเดียวนะคะ คือมุกบีบบ่อยมากเนี่ยดูดิ แต่คือตำหนิมันบานเบอะแล้วอะก็เลยเอามาโยนซะเลย โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากชิ้นนี้ก่อนนะคะ ก็อุ้ยมันคือมุกรักน่ะมันเป็น เอ่ออะไรอะสกุชชี่ของแท้ชิ้นแรกนะ โอเคหนึ่งสองสามอือ
นั่นเขาเรียกว่าโยนเหรอ
ใช่ มันคือโยน
นั่นเขาเรียกว่าโยนเหรอ
นี่เขาเรียกจุ๊บจุ่มจิ้ม
ใช่
มันจุ่มไม่เฉยอะ
อู้ มาดูดิ มาดูใกล้ๆดิ
ลูกสกุชี่
หนึ่งสองสาม
อุ้ยมันเป็นอย่างนั้นอะ
ทำไมมันมีอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ก็ฟองน้ำไง
เออมัน มันเหมือนมันดูดมือมุกอะ
อยากบีบ ขอบีบครับ
อยากลองบีบพี่
ขอบีบครั้งสุดท้าย
เอือเอือ
ขอบีบครั้งสุดท้ายก่อน
จะเป็นแบบนี้ มันไม่สโลว์มันหนักมากเลยอะ
น้ำเข้าไป
ก็มันเป็นฟองน้ำอ่ะ โอ้มันเหมือนมีแฟบเข้าไป
มุกอันนี้จุ่มนะ
ลอง อุ้ย
พี่มุกสด จุ่มเลยไหม
มีเสียงฟู่ฟู่
เออมันหนักนะ ลองยกดูสิ ดูว่ามันไม่สโลว์เลยอะ
อันนี้ดูความสโลว์ก่อนนะ ก่อนที่มันจะสูญหาย นี่คือความสโลว์ของมัน
ดูดิดูดูดูอันนี้ คือแบบ แม้แต่นิดนึงก็ไม่มีอ่ะ
ความสโลว์มัน
โอ้มีฟอง
อุ๊ย
เหมือนกับซักผ้าเลยซักผ้า
โอเค นี่ ผ่านไปแล้วนะคะ ชิ้นหนึ่ง
ล้างฝน
ฮือฮือฮือ
ในกระเป๋ากล้องอะ
โอเค
อันนี้ดูความสโลว์ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมันหายไปไหมหรือเปล่า มาดูกัน
อ่ะถือ
ฮะ
ก็ชิ้นที่สองนะคะนี่
อยู่ในชั้นชั้นห่น้าชั้นหน้า
นี นะคะชิ้นที่สอง มา มาจุ่มกันหนึ่ง
สโลว์มากอุ้ยบ๊ายบายนะ
สองสาม บ๊ายบายนะ
อุ้ย
เป็นฟองมันเนี่ยเอ้ย มันก็สโลว์ในน้ำมันก็ส
อุ้ยสโลว์
ไหนอ่ะ
โลว์นะ ดู หนึ่ง สองสาม
ไอสาคิดเกิน
ไม่เป็นไร
อุ้ยสโลนี่นะ
อุ้ยไม่สโลว์แล้ว เพราะว่าต่อไปก็ต้องไปขอแอนดี้แล้ว เขาให้มัน มีอีกอันนึงนะ
นี่ ดู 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 ดู
อันนี้คืออันที่เราซื้อไปมันคล้ายๆกัน มีสโลนะ
เอามาจุ่มไหม
ไม่เอา ไม่เอา
อันนี้แกซื้อเท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่
นี่
อุ้ยถูกจัง
อืออือ
อ่ะอันนี้กล้าจุ่มน้ำนะเนี่ย
อือ มาจุ่มดิ
ไม่จุ่ม
จุ่ม
ดูดู
แล้วขอ ไม่ให้
โอ้โหมันไม่สโลว์เลย
มาเอาเลยนะ จุ่มเลยนะ
เฮ้ยสาจุ่มแล้วขอ
จุ่มเล ย
ว้าลาก่อนนะจ๊ะเพื่อน love
ยายามา
ไม่จุ่มได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> อย่าแย่อย่าแย่ไปเอ้ย พี่ก็บีบน้ำจังเลย ดูความ slow ก่อนที่มันจะหายไป
นี่ มันไม่สโลว์แล้วอ่ะ
นี่
เหลือชิ้นเดียว
ต่อไปมันก็จะลาก่อน บ๊ายบาย
แล้วมาดูมาดูมาดูว่ามันจะสโลว์ขึ้นไหม
มีการแกล้ง
มันจะลดลงหรือเปล่า ดูนะหนึ่ง
เฮ้ยมันก็
ลด
สอง
slow
ลงมาสา
สาม
มัน slow ลดลง
มันก็เหมือนมันต้องบีบในน้ำก่อน มันถึงจะแบบ อุ๊ย
ฟองเพียบ สามา
มันเหมือนมันเป็นสไปซ์อ่ะ อุ๊ย มันหนักอ่ะ
ไหน หนักไหม
มันหนักอ่ะ มันเหมือนเป็นก้อนหินอ่ะ หนึ่งสองสาม
ดูความสโลว์สิ
ดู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 
จากภาพที่แล้วกับภาพนี้
ยกไฟขึ้น ยกไฟขึ้นบน นี่นะดูค่ะ ดูนะ สามมือ
หายไปเลยพริบตา
สีก็หายนะ
เออ สีมัน
สีซีดด้วย
ซีดมาก แต่แต่ในน้ำสีเข้มนะ
ดูดูดูในน้ำ
ดูดิ ในน้ำสีเข้มนะ
โคตรเข้มอ่ะ
เข้มอยู่นิดนึง แต่ออกมาในน้ำก็ไม่เข้ม
โอเค มันเริ่มจะเบาอ่ะ
อุ้ยเพื่อน love เพื่อน love โทรหาฉัน
โอเคเอาทั้งสามชิ้นมาแช่น้ำอ่ะ
สามชิ้น โอ้โห
ปล่อย
เฮ้ย
นี่นะคะ จะเป็นสกุชชี่นะคะ
อันนี้คือสองชิ้นนี้ของเรา
ก็รับคำท้านะคะ น้องเพื่อนนะคะอ่ำก็จบไปแล้วค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะมุกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย